สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เอกา Channel อีกครั้งนะฮะ วันนี้เช้าอากาศดีๆ ถ้าได้ชาอุ่นๆสักแก้วก็คงจะดีไม่น้อยนะฮะ วันนี้เอกาพามาทำชาที่ทำง่ายมากๆเลยนะฮะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยเนาะ วันนี้เอกาทำชาหญ้าฝรั่นเพื่อสุขภาพนะฮะ ประโยชน์ของหญ้าฝรั่นอย่างที่เอกาเคยทำคลิปหลายๆคลิปเข้าไปแล้วเนาะว่ามีประโยชน์มากมายหลายอย่างนะฮะ มากกว่า 36 ข้อเนาะ แต่เอกาจะเอาคร่าวๆนะฮะวันนี้ อันนี้ชาทำง่ายแล้วก็ได้ประโยชน์ไปดูกันเลยนะฮะว่าทำยังไง ขึ้นชื่อว่าชาก็ต้องมีชานะฮะ แต่วันนี้ไม่ใช่ชาจริงๆเนาะ จะเป็นชาสมุนไพรนะฮะ หญ้าฝรั่นหรือ saffron นะฮะ ภาษาอินเดียเรียกว่า kesar นะฮะ kesar ก็คือเกสรของดอกครอคัสนะฮะ นี่จะให้สีเหลืองแสดนะฮะ สีเหลืองส้มนั่นเองเนาะ ก็ซื้อมาก็จะเป็นหลอดแบบนี้นะฮะ ก็จะมีราคาค่อนข้างสูงเนาะ ก็จะใช้ประมาณ 10-15 เส้นนะฮะ นี่ใช้ในการปรุงอาหารของหวานเนาะ หญ้าฝรั่นเขาจะใช้ในการทำของหวานหรือของส่วนใหญ่ก็เป็นของหวานนะฮะ สีเหลืองๆเนาะ พวกจาเลบี พวกรัสมาลัยนะฮะ เอกาก็จะใช้ประมาณ 10-15 เส้นใส่ลงไปเลย นี่หยิบไปทีละนิดนะฮะ อย่าเคาะลงเยอะนะ เดี๋ยวหลุดออกมาเป็นพวงนะฮะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำร้อนลงไปนะฮะ น้ำเดือดๆอย่างนี้แหละ นี่หญ้าฝรั่นเนี่ยมีประโยชน์มากมายหลายอย่างเนาะ ก็คือหลักๆก็บำรุงหัวใจ บำรุงเลือด บำรุงผิวพรรณ ช่วยมีสารต้านอนุมูลอิสระหรือ antioxidant หรือ antioxidant ก็ได้นะฮะ นี่บำรุงสายตาด้วย ลดความดันโลหิต ลดคอเลสเตอรอลและไขมันต่างๆในเลือดดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ นี่จากนั้นเราก็ปล่อยให้เขาทำความเข้าใจกัน สักพักเขาก็จะปล่อยสีออกมาเป็นสีเหลืองส้มนะฮะ saffron เนาะ นี่ถ้าของหวานชนิดใดใช้ saffron ในการทำก็จะมีสีเหลืองส้มสวยงามน่ารับประทานนะฮะ จากนั้นเราคนเข้าไปก็จะสามารถเติมน้ำตาลหรือน้ำผึ้งก็ได้นะฮะ แต่เอกาไม่เติมอะไรเลยเนาะ นี่พอดีจะได้ยินเสียงซักผ้านะฮะ เช้าๆแบบนี้เนาะ ก็ดื่มได้เลยนะฮะ มีประโยชน์มากๆ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เอกาในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะฮะ วันนี้ขอไปจัดการชาอร่อยๆก่อนนะฮะ บาย